ไอ้หลังคามันพังไม่ตั้งหลายปีแล้วแต่ไม่ไม่สนใจป้าไม่สนใจเออห้องน้ำเลยก็มาทำไมเด็กนู้อยู่นอกนู้ก็ลูกก็มีด้วยนะก็ไปกันหมด
ที่นี่ยายอาศัยอยู่กี่คนคะ
คนเดียวลูกบ้าวอยู่แค่คนหนึ่ง
ยายอายุเท่าไหร่นะคะ
เออ เก้าสิบปีกับห้าเดือนแปดวัน สามีเขาตายแล้วสิบว่าปีอะยายอยู่พอเพียงอะนะพอตกย่าง เดือนเขาให้นะคนแก่นะคนแก่เขาให้แปดร้อย เรามาโอ้ยพามาเรายายทำเลย เขาให้กันดีก็ดีแล้ว
ที่เข้ามาเห็นนะครับก็มีห้องน้ำห้องน้ำที่ หลังเก่าของแกก็ได้ลมพัดมันล้มห้องครัวที่ก็ ก็หลังคาก็รั่วพื้นก็แตกพอมาเห็นก็ได้ปรึกษากับทั้งนายก แล้วก็ทางนายอำเภอก็มีงบตัวหนึ่ง ของ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ส่วนตัวผมก็ได้ ระดมทุนในพื้นที่ ของตามบริษัทสวนปาล์มในพื้นที่ชาวบ้านหมู่บ้านข้างเคียงก็มาได้พอเป็นค่าแรง แล้วก็ก็มีช่างทำบ้าน ก็ช่วยแล้วก็ช่างไฟส่วนมากก็มาช่วยไม่ได้คิดเต็มแต่ว่าเราก็ ช่วยเป็นค่าจ้างเล็กๆน้อยๆ
สำหรับวันนี้นะครับทางศูนย์ขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอดอนสักนะครับก็ได้มาอยู่ที่บ้านของคุณยายอนันต์อินเมืองนะครับซึ่งท่านก็มี ปัญหานะครับเรื่องของความเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งห้องสุขาของท่านเนี่ย ไม่ได้สุขสุขลักษณะนะครับแล้วก็ ห่างจากตัวอาคารบ้านนะครับแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างยิ่งไม่สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับทางสจพ.อำเภอดอนสักนะครับได้ร่วม กับองค์การบริหารส่วนตำบลชลครามสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและก็หน่วยงานภาคเอกชนนะครับและที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้มีจิตใจบุญเมตตาทั้งหลายนะครับได้ร่วมกันนะครับระดมสรรพกำลังระดมงบประมาณออกแรงในการช่วยเหลือปรับปรุงนะครับซ่อมแซมก่อสร้างนะครับห้องสุขาให้กับคุณยายอนันต์นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ย การดำเนินการก็เสร็จ เรียบร้อยไปได้ด้วยดีนะครับคุณยายอนันต์ก็มีสภาพความเป็นอยู่เรื่องของการใช้ห้องสุขาที่ดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสจพ.อำเภอดอนสักนะครับณเวลานี้ตอนนี้นะครับก็ใกล้ที่จะสำเร็จผลตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้นะครับเรามี ครัวเรือนเป้าหมายที่จะต้องแก้ไขปัญหาทั้งสิ้น สองร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน ณ วันนี้เราสามารถดำเนินการไปแล้วใกล้แล้วเสร็จนะครับคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเก้านะครับแต่ยืนยันรับรองนะครับว่าสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีงบประมาณนี้แน่นอน ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับเราครัวเรือนเปราะบางของอำเภอดอนสักเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะครับเรายังคงดำเนินการทุกมิติให้ครอบคลุมโดยมีแนวคิดหลักการว่าเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ
ด้านขององค์การบริหารส่วนตำบลชลครามนะครับก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลชลครามนะครับได้ประสานไปยังทางอำเภอดอนสักนะครับเพื่อขอความอนุเคราะห์ตลอดจนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนอำเภอดอนสักนะครับได้ดำเนินการนะครับในการช่วยเหลือนะครับกลุ่มเปราะบางของตำบลชลครามนะครับที่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ของตำบลชลครามนะครับและได้มาช่วยกันผลักดันนะครับสวัสดิการเรื่องผู้สูงอายุนะครับแล้วก็มาดูแลเรื่องการเป็นอยู่นะครับเนื่องจากคุณยายนะครับนางอนันต์บุญเมืองมีอายุชราภาพแล้วก็ยังมีลูกหลานแล้วก็ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลชลครามก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในการมาดูแลนะครับมาดูเรื่องความเป็นอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีอสมนะครับเข้ามาดูแลเรื่องโรคนะครับก็มามีการตรวจวัดความดันนะครับแล้วก็มาดูแลเรื่องสุขภาพครับผมเพราะว่าท่านเป็นผู้ผู้สูงอายุครับ
ถึงบันผือมังรู้สึกดีใจไหมที่ว่าเขามาซ้อมแซมบ้านให้อะค่ะ
ดีใจ <laughs> ขอบขอบใจมากมาก